สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวนะคะ มื้อนี้โบกสิพามาเบิ่งวัวโครงอยู่คอกแล้วค่ะ ฟาร์มวัวโครงเลี้ยงวัวโครงต้นทุนต่ำเนาะค่ะพอดีว่าโบนี่ก็ เลือกเลี้ยงวัวโครงต้นทุนต่ำเนาะค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่า เฮาต้นทุนน้อยล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เลยเลือกซื้องัวนี่ต้นทุนต่ำมาเลี้ยงเนาะค่ะ กะถามว่าต้นทุนต่ำอีหลีบ่มันก็บ่ได้ต่ำดอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้คืองัวนี่ราคามันขึ้นสูงแฮงเนาะค่ะ ขึ้นสูงแฮงเป็นเท่าโตเลยพ่อแม่พี่น้องเท่าโตเกือบ2เท่าเนาะค่ะคือจังงัวโครง2ตัวนี้นี่ที่โบซื้อมาเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนช่วงที่งัวบ่เป็นราคานี่เว้าซื่อๆซะค่ะราคาสิอยู่ประมาณ15นี่ล่ะบัดนี้โบก็ซื้อมาฮอด 31.5 เนาะค่ะก็มีหลายๆคนนี่คอมเมนต์เข้ามาว่าซื้องัวแพงเนาะค่ะ ซื้องัวแพงบางคนนี่แนะนำให้เอาไปทิ้งเพราะว่าตอนที่ซื้อมานี่คือเขาผอมแห้งบ่มีหยังเลยค่ะผอมแห้งเนาะค่ะแบบเอาไปทิ้งเขาป่าทำนองนี่เนาะค่ะ FC เว้า <laughs> ก็โอเคค่ะก็ตอนนี้ก็เลี้ยงม้าแหละพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงม้าตอนนี้ก็เฉพาะตัวนี้ก็ประมาณ3เดือน 3 เดือนได้เนาะค่ะที่จริงนี่โบทำการซื้องัวโครงมานี่ก็หลายโตค่ะแต่ว่ามี2ตัวนี่แหละค่ะตอนซื้อมานี่คือเฮาซื้อออนไลน์มาพ่อแม่พี่น้องซื้อออนไลน์มาอุ้ยเฮาเบิ่งในภาพนี่ค่ะคือแบบโตเขาใหญ่ แต่ว่ากับพ่อหูอยู่ค่ะว่าเขาจ่อยแต่ว่าตอนที่เพิ่นเอามาส่งนี่ค่ะอุ้ยจ่อยแฮงจนตอนแรกก็ตกใจแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ตกใจคือกันเพราะว่ามันจ่อยแฮงเนาะค่ะแต่ว่าถ้าเบิ่งเรื่องโครงสร้างก็ถือว่าพอใจอยู่สำหรับความสูงของเขา155บวกเนาะค่ะประมาณ155บวกถึง160ประมาณนี้เนาะค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อ้วนดีแล้วค่ะ ก็บ่ทันได้ดีปานใดดอกก็ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่ซื้อมากะต่างตาประมาณ3เท่าเลยแหละพี่น้องเพราะว่าถ้าตอนซื้อมานี่กล้ามเนื้อบ่มีเลยค่ะกล้ามเนื้อเขาบ่มีเลยเนาะตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะเริ่มมีเนื้อมีหนังแน่ถ้าผู้ใดสังเกตนี่ตอนโบถ่ายคลิปให้เบิ่งเนี่ยค่ะตรงกระดูกสันหลังเขาอะพี่น้องตรงกระดูกสันหลังบริเวณเนี่ยค่ะเขาจ่อยแห้งจนเป็นร่องเลยนะคะเป็นร่องกระดูกเลยค่ะตอนนี้ก็เต็มแล้วเนาะค่ะเต็มทั้ง2ตัวแล้วค่ะก็สิเหลือเว้าอยู่เล็กน้อยเนาะค่ะในส่วนของกระดูกสันหลังนี่พี่น้อง เนี่ยค่ะ ถามว่า ถ้ามีเงินน่ะ ถ้ามีเงินสิซื้องัวโครงบ่เนาะค่ะถ้ามีเงินนี่โบสิบ่ซื้องัวโครงแบบนี้เนาะโบสิเลือกซื้อในส่วนของ ตัวละประมาณ50 ถึง 60คะแนนใครเบิ่ง พอเบิ่งแน่พอเบิ่งได้แน่เนาะค่ะแล้วก็เป็นงัวทองมาเลี้ยงเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลี้ยงงัวทองแบบงัวทองแก่6เดือน7เดือนตั้งแต่ค่ะออกมาก็เป็นงัว2ตัวก็อาจจะเลือกแบบนั้น เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็อาจสิบ่ได้เลือกงัวโครงเลยซะทีเดียวเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือว่าเฮานี่ ต้นทุนบ่มีโบก็เลยมองว่า60คะแนนนี่อยากได้งัวจัก2โตที่แบบเอามาเลี้ยงสักพักแล้วมันสามารถผสมได้จั่งซี้นะพี่น้องถ้าเฮาสิเลือกงัวโครงลักษณะนี้โครงใหญ่ขนาดนี้เนาะค่ะแล้วอ้วนแล้วท้องจั่งซี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องบอกเลยค่ะราคาเขาบ่หลุด60คะแนนเนาะถึงจะเป็นงัวขาวก็ตามเพราะว่าโครงสร้างเขาใหญ่บัดทีนี้ โบซื้อนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฝั่งพู้นนำเนาะค่ะฝั่งนี้นี่มี2ตัวซื้อมาพร้อมกันค่ะซื้อมาพร้อมกันคือ แม่เขายาวแม่เขายาวนี่ฝั่งนี้ค่ะพี่น้องตัวนี้จะเป็นงัวไทยใหญ่เนาะค่ะความสูงประมาณ155คือ2ตัวนี้นี่สูงซ้ำๆกันเนาะค่ะตอนนี้ก็โอเคทำการผสมผ่านรอบไปรอบนึงเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเดือนนึงเนาะค่ะ ก็บ่ได้มีอาการเป็นสัดเนาะพี่น้องแบบนี้แม่บาซินตัวเนี้ยค่ะแม่บาซินตัวเนี้ยเคยเป็นสัดคือเวลาเขาปล่อยน้ำมูอะค่ะคือโบนี่มีพื้นที่แทเล็มหาไรเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เคยเบิ่งโบจะมีพื้นที่ในการแทเล็มนี่หาไรตอนที่เฮาปล่อยใส่หมู่อะพี่น้องปล่อยแบบ ลงพื้นที่แทเล็มเฮาอะพี่น้องงัวตัวอื่นเป็นสัดคืองัวเวลาเขาอยู่นำกันเขาได้กินกันเนี่ยค่ะมันจะเป็นสัดนำกันเด้ค่ะพี่น้องปรากฏว่าตอนนี้นี่โบเอาไว้ในคอกปรากฏว่าตั้งแต่เอาไว้ในคอกช่วงเฮาว่านเขาว่านน้ำอะค่ะเอาไว้ในคอกก็บ่ได้เป็นสัดบ่ทันได้เป็นสัดอีกเนาะค่ะแต่ว่าตัวนี้ก็โอเคค่ะทำการผสมผ่านไปแล้ว1รอบก็รอรอบ2รอบ3เนาะค่ะประมาณ3รอบโบจะทำการตรวจท้องทันทีจะบ่ปล่อยให้เสียเวลาที่นี่วิธีทำการตรวจท้องเนี่ยค่ะ มันก็บ่ได้มีวิธีที่ว่าแบบ 100% เนาะมันมีอยู่2แบบก็คือว่าการอัลตราซาวด์แล้วก็การล้วงค่ะการอัลตราซาวด์ก็คือใส่เครื่องเนาะค่ะในการตรวจแง่เข้าไปในทวารหนักนั่งเสียค่ะแง่เข้าไปในทวารหนัก แล้วก็ตรวจอัลตราซาวด์จังเสียค่ะอันนี้คือเครื่องอัลตราซาวด์ราคาตรวจจะอยู่ที่ราคาประมาณ500เนาะแล้วแต่บางพื้นที่แล้วแต่หมู่บ้านค่ะอีกวิธีที่2ก็คือการล้วงค่ะการล้วงก็คือใส่มือเนี่ยค่ะล้วงเข้าไป ผ่านทวารหนักงัวคือกันค่ะล้วงเข้าไปเนาะค่ะเพื่อตรวจว่างัวนี่ตั้งท้องบ่แต่ว่าทั้งสองแบบก็บ่ได้ถือว่า 100% เด้อค่ะกะแต่ว่าถามว่าอันใดชัวร์กว่ากันก็คือเครื่องอัลตราซาวด์เนาะค่ะจะค่อนข้างชัวร์กว่า เนี่ยค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเนาะค่ะเริ่มสะสมกล้ามเนื้อ คือตอนซื้อมานี่แม่ไทยใหญ่ตัวเนี้ยค่ะแม่เขายาวตัวเนี้ย โบเลี้ยงได้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่งเนาะค่ะเพิ่นมาขอ ไปในราคา37คะแนนเพราะว่าช่วงนั้นนี่ราคางัวมันขึ้นแฮงค่ะขึ้นแฮงจนแบบ 2-3 เท่าจากที่เคยเลี้ยง กับปรากฏว่าเลี้ยงได้ประมาณเดือนครึ่งนี่เขามาให้ตอนนั้นก็ เดือนหนึ่งนี่ได้กำไรอยู่ประมาณ 5,000 นี่ก็ถือว่าโอเคเด้พี่น้อง 5,000 6,000 เนี่ยถือว่าโอเคเนาะค่ะแต่ว่า ก็บ่ได้ขายไป ก็เอาเลี้ยงเบิ่งก่อนนะคะคือการที่โบจะคัดงัวออกเนี่ยค่ะโบต้องเบิ่งก่อนว่างัวนี่มีปัญหาหยังบ่ มีปัญหาในที่นี่ก็คือว่าแบบเป็นสัตว์ซ่ามีเชื้อแท้งแบบออกลูกแท้งเป็นสัตว์ซ่า มีลูกแล้วก็เลี้ยงลูกบ่ดีน้ำนมบ่ดีงัวแคะ จังเสียค่ะ น้ำนมบ่ดีจังเสียค่ะคือลักษณะงัวพวกนี้โบต้องคัดออกเขาต้องทำการคัดออกเรื่อยๆเนาะค่ะเพื่อให้ได้งัวที่ดี ลักษณะดีบ่ว่าสิเป็นเรื่องโครงสร้างเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเป็นเรื่องของสีจังเสียค่ะมันก็จะต้องเบิ่งลักษณะถ้าเกิดว่าเอามาเป็นแม่พันธุ์ก็จะต้องเบิ่งลักษณะการเลี้ยงลูกของงัวนำบ่ว่าจะเป็น เลี้ยงลูกดีบ่จังเสียค่ะงัวเชื่องบ่น้ำนมดีบ่จังเสียค่ะทรงลูกสวยบ่จังเสียเนาะมันก็จะต้องเบิ่งหลายๆอย่างประกอบกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเกษตรกรคนที่สิเลี้ยงงัวตอนนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขา ด้านหลังคือช่วงนี้ฝนตกเด้อค่ะคอกจื้นๆนี่พี่น้อง ถ้าผู้ใดจำเขาได้เนาะถ้าผู้ใดจำเขาได้ นี่ค่ะ สองตัว ฟังพุ่น กำลังกินพอดีว่าช่วงนี้ตัดเข่าให้งัวเนาะค่ะหญ้าหลายๆก็เลยตัดเข่า เพื่อที่ว่าฝนตกมาเราเข่ามันสิได้โป่งไหมเนาะค่ะมาเบิ่งตัวนี้ คือตัวนี้คนให้ความสนใจหลายคือกันพี่น้องเขาตัวใหญ่มากสูงกว่าโบเนาะช่วงท้ายเขาอะค่ะ ช่วงท้ายเขาสูงกว่าโบโบนี่สูง165ช่วงท้ายสูงกว่าสูงซ้ำกันเลยล่ะค่ะเนี่ยค่ะ สูงซ้ำกันสูงกว่าโบนิดนึงนะคะโบนี่สูง165คือตัวนี้ทำไมคนถึงให้ความสนใจเขาหลายพี่น้องคือตอนนั้นนี่เขาท้องว่างโดนมาก เลี้ยงคลอดลูกมาเราเลี้ยงต่อประมาณปีหนึ่งถึงเป็นสัตว์ปรากฏว่าพอเป็นสัตว์เขาก็ทำการผสมเนี่ยพี่น้องแม่เปาตัวเนี่ยพอทำการผสมแล้วโอ้โหบ่เป็นสัตว์อีกเลยเขาก็เข้าใจว่าเขาตั้งครรภ์ค่ะเพราะว่าสมัยก่อนนี่มันบ่ค่อยมีการตรวจครรภ์เด้พี่น้องงัวสมัยก่อนถ้าว่าทับแล้วผ่านรอบมันก็คือเป็น ติดได้ลูกจังซี่แหมค่ะแต่เลี้ยงงัวทุกมื้อนี้มันเลี้ยงยากค่ะ เลี้ยงยากทับยากผสมยากงัวเป็นหมันคือแบบปัจจัยแวดล้อมเขาหลายเนาะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือกำลังสิหาหมอมาตรวจท้องค่ะแต่ว่าแบบโอ้หมอนำบ้านบ่มีเนาะค่ะต้องหาหมอจากพื้นที่อื่นเนี่ยพี่น้องเขาอ้วนดีๆเขาส่งลูกสวยเนาะค่ะแม่เปา ได้ลูกนึงน้ำเฮาแล้วค่ะลูกเขาก็คือน้องปีใหม่อ่ะพี่น้อง นี่ค่ะหนูเปา ตัวใหญ่มากลูกกระทบ ขนาดตอนนั้นยังซื้อ40,000เด้ค่ะ ช่วงประมาณ 5 ปีก่อนนี่ซื้อเขา40,000นี่บ่ถูกเลยเด้ค่ะงัวตัวนี้ ซื้อเขา40,000ถ้าทุกมื้อนี้ก็อู้โครงสร้างขนาดนี้ถ้าเขาได้ท้องตรวจท้องอีหลีก็ราคานี่บ่หลุด100คะแนนเนาะค่ะบ่หลุดแสนแหละพี่น้องเพราะว่าเขาตัวใหญ่มาก ทรงลูกสวยเนาะค่ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งลูกสาวเขาค่ะนี่ค่ะลูกสาวเขาน้องปีใหม่สีนี่แจ่มมากลูกสาวปีศาจแดง นี่ค่ะน้องปีใหม่ น้องปีใหม่นี่ผสมยากพี่น้องโอ้ยผสมยาก3 รอบแล้วรอบที่3นี่โบจัดไปเศร้าเข็มหนึ่งแรงเข็มหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่จริงอยากผสมโตเนาะเพราะว่างัวถ้าผสมยากอะต้องผสมโตเบิ่งแต่ว่าช่วงนี้คืองัวมันเป็นโรคเขาก็เลยบ่อยากผสมโตแหละพี่น้อง บ่อยากผสมโตเนาะค่ะผสมไปหลายรอบเดี๋ยวผสมไปหลายครั้งบ่ติดก็อาจจะทำการล้างมดลูกบ่ซั่นก็อาจจะให้หมอค่ะมาทำการอัลตราซาวด์ให้เนาะค่ะเบิ่งว่ามดลูกเขานี่เป็นหยังบ่แหละพี่น้อง นี่ค่ะ อิ่มแล้วค่ะ <laughs> อิ่มแล้วช่วงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็โค้งคือกันค่ะ ฝั่งนี้งัวโค้ง นี่ค่ะพี่น้องตัวนี้ได้มา28คะแนนค่ะ3ตัวนี้ได้มาพร้อมกันคือราคา28คะแนน ตัวนี้เป็นงัวไทยกลางค่ะพี่น้องงัวไทยกลางแต่โบมักลักษณะเขาด้วยค่ะ งัวตัวนี้อ้วนดีๆแต่ข้อเสียของเขาคือเขาน่าจะมีลูกมาหลายตัวละทำไมถึงบอกว่าลักษณะเขาดีคือกล้ามเนื้อเขาเยอะค่ะในส่วนของโครงสร้างใหญ่แต่ว่าก็บ่ได้ว่าสูงมากสูงไม้เนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ว่าสูง นี่ค่ะมักหลังเขาหลังเปเอ็ดเป็ดดีค่ะงัวตัวอื่นอ้วนหลังกับบ่เปคือตัวนี้นะคะตัวนี้หลังเป แล้วก็หางแง่หางแง่คือหางใหญ่เนาะค่ะโค้นหางใหญ่ดีค่ะพี่น้องกล้ามเนื้อสูงโบมองวางว่าตัวนี้แหละค่ะเขาจะส่งลูกสวยแต่ว่าตอนนี้เป็น lumpy skin อยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเป็นแบบนี้อยู่3ตุ่มเนาะค่ะตุ่มหนึ่งหลุดไปแล้วนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งนะคะพอดีว่าโบเคยทำการรีวิวยาฉีดเด้อเพื่อพ่อแม่พี่น้องหามาฉีดนี่ดีอยู่เด้ คืองัวเนี่ยค่ะเป็นตุ่มแบบเนี้ย งัวเป็นตุ่มอยู่แบบเนี้ยค่ะมาแบบเป็นเดือนละบ่ยอมหลุดบ่ยอมหลุดกับปรากฏว่าโบก็เลยทำการไปซื้อยามาฉีดเนาะค่ะซื้อว่า ไซคอสเปรย์พี่น้องไซคอสเปรย์ตัวนี้เนาะค่ะบ่ได้โฆษณาเด้อแต่ว่าก็เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องรีวิวให้เบิ่ง เนี่ยค่ะหลังจากโบฉีดตัวนี้ไปประมาณ3 มื้อเช้าแลงพี่น้องปรากฏว่าตุ้มหลุด ปรากฏว่าตุ้มหลุดเนาะค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องตุ้มด้านหน้าเขาหลุดละตอนนี้ก็ทำการฉีดเพื่อให้แผลเขาแห้งแล้วพี่น้องแต่ว่าโบมองเบิ่งภายนอกนี่คิดว่าน่าจะมีหนองล่ะค่ะ ก็ต้องทำการรีดหนองออกแล้วก็ ล้างแผลดีๆแต่ว่าก็บ่ทันได้ลองเฮ็ดอะค่ะเบิ่ง YouTube เพิ่นบอกว่าให้รีดหนองออกแล้วก็ฉีดน้ำเกลือเข้าไปในบริเวณที่มีหนองวัวเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ลองเบิ่งค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้โบดครบเครื่อง ตา เข้าอวัยวะเพศเนาะค่ะขอบตาอ่ะมีหูเนาะพี่น้องหูนี่บ่โบด พอดีว่าเมื่อวานนี่โบลงคลิปบ่แม่นเมื่อวานดอกมื้อก่อนนะคะลงคลิปไปว่าเปิดราคางัวของดาเบนอะงัวข้างๆกัน แล้วงัวนี่ขอบตากับอวัยวะเพศกับเครื่องเพศดำเนาะค่ะคือบางคนบอกว่าแค่ขอบตากับอวัยวะเพศดำเนี่ยถือว่างัวนี่โบดแล้วแต่บางคนน่ะเพิ่นบอกว่าบ่แม่นโบดงัวโบดต้องดำทุกอย่างมันบ่จำเป็นเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเคยได้ยินคำว่าโบดครบเครื่องบ่คำว่าโบดครบเครื่องก็คือว่าขอบตาขอบหู เข้าเสียค่ะเข้าหน้าเข้าหลังอวัยวะเพศดำแบบเนี้ยเขาเรียกว่าโบดครบเครื่องเนาะแต่ว่า บางกรณีก็แค่ตากับ อวัยวะเพศหรือว่าเครื่องเพศดำก็ถือว่าโบดแล้วค่ะ ต่อมามาเบิ่งค่ะฝั่งนี้ ลืมบอกเนาะค่ะแม่ดำตัวนี้นี่ผสมผ่านรอบไปรอบแรกค่ะผู้ใดเป็น FC จะรู้ว่าผสม3รอบเนาะค่ะรอบที่3นี่ถึงผ่านรอบ มาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะพี่น้องฝั่งนี้แม่ขาวอ้วนดีค่ะแต่ว่าตัวแม่ขาวนี่เขาเป็นงัวไทยน้อยพี่น้องที่ซื้อเพราะว่าหยังเพราะว่าหัวเขาแดงหัวแดงแบบนี้ผสมแดงลูกออกมาแดง 100% เด้อพี่น้อง รับประกันแดง 100% เลยหัวแดงสันหลังแดงตั้งแต่ค่ะลูกออกมาแดง 100% คือเขากินดีกินเก่งอ้วน แต่ว่าเขาบ่ค่อยเชื่องอ่ะพี่น้องเขาเป็นฟิตฟิตแหมนั่นเห็นบ่ เดี๋ยวสิจับให้เบิ่งเด้อค่ะ นั่นเห็นบ่ค่ะมันเป็นฟิตฟิตแฟตแฟตแบบเนี้ยค่ะงัวแบบนี้ถ้าออกลูกออกมาปุ๊บทรงลูกบ่ดีนี่บ่คัดออกทันทีเลยเด้อค่ะพี่น้องบ่เสียดายดอกโตมันหน่อยแต่ถ้าแม่เป่าอะค่ะมันผสมบ่ติดผสมยากด้วยโครงสร้างด้วยกล้ามเนื้อมันเฮาเสียดายแต่แบบนี้บ่เสียดายค่ะคัดทิ้งทันทีเลยพี่น้องมาเบิ่งหนูเล่หนูเล่อ้วนแล้วเนาะค่ะหนูเล่นี่ตอนซื้อมานี่จ้อยจนว่าขนหยองเลยค่ะพี่น้อง บางคนบอกว่าเขาบ่แม่นงัวเล่เนาะค่ะซึ่งเขาก็บ่รู้ดอกเพราะว่าหยังเพราะว่าเขาก็คิดว่าหน้าตาเขาคือเล่บางคนก็ว่าเขาเป็นสายพันธุ์อื่นเนาะค่ะพวก บีฟพวกช็อกพอนพวกอีหยังก็บ่ฮู้แหละค่ะแต่ว่าเขาเบิ่งผิวเผินเขาก็มองว่ามันเป็นงัวเล่เนาะค่ะพี่น้องตอนนี้อ้วนดีมาก เล่ตัวนี้เนี่ยค่ะโบเลี้ยงได้ประมาณ2เดือนเพิ่นมาให้36 37คือกันเนาะมันโดนจำบ่ได้แล้วเพราะว่าตัวนี้นี่โบซื้อมาตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำการซื้องัวโค้งเนี่ยพี่น้องเบิ่ง สุดยอดกล้ามเนื้ออลังการงานสร้างตัวนี้ราคา28คะแนนนะคะตัวนี้ราคา28คะแนนพี่น้องเบิ่งลักษณะเด่น ช่วงความกว้างของลำตัวสุดยอดค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เต็มมากแต่ว่าตัวนี้โบบ่ค่อยชอบหางมันบ่แม่นว่าบ่ค่อยชอบหรอกค่ะคือเขาบ่ทันได้อ้วนเห็นบ่ช่วงบริเวณเนี่ยค่ะกล้ามเนื้อเขาบ่ทันเต็ม โบมองว่าถ้าเขาอ้วนเต็มที่เนี่ยค่ะอยากให้เขามีกล้ามเนื้อตรงนี้เนาะเนี่ยกล้ามเนื้อตรงเนี้ยเขาหายไปเยอะมากเลยพี่น้อง เนี่ยค่ะแล้วก็กล้ามเนื้อขาตรงเนี้ยอยากให้เป็นแบบพูนๆจังซี่แหม เนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วก็ นอกจากความยาวเนาะค่ะ ความยาวของช่วงลำตัวอันนี้เขาเอิ่นว่าความยาวนี่ความยาวของช่วงลำตัวยาวแบบสุดยอด แล้วก็น้ำไตดีเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่น้ำไตลึงเขานี่ แล้วก็ความลึกเบิ้งแบบนี้เด้อพี่น้อง ความลึกของวัวเบิ้งแบบนี้ค่ะ นี่เขาเอิ่นว่าความลึก ตัวนี้ลึกดี ส่วนความกว้างนี่ผู้ใดที่เคยเบิ้งคลิปนี่ สิฮู้ว่า ความกว้างเบิ้งตรงนี้เด้อเวลาเบิ้งโครงสร้างวัว ไปหนูเละให้เบิ้งนะนี่ค่ะ ความกว้าง งัวเบิ้งแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ เบิ้งลายนี่ นี่ค่ะ ถ้าตรงนี้เขากว้างนี่ แสดงว่างัวมันกว้างเนาะ กว้าง ยาว ลึกเนี่ยค่ะ แล้วก็สูงนี่ เรื่องของโครงสร้างจะต้องดูความสูงหนึ่งความสูงสองความกว้าง ความกว้างคือฝั่งนี้แม่นบ่ค่ะ ความยาวคือช่วงยาวของลำตัว แล้วก็ความลึก อันนี้เขาเอิ่นว่าการเบิ่งโครงสร้างงัวเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้โบกะค่อนข้างพอใจเขาเด้น้องเล่นี่ นี่ค่ะค่อนข้างพอใจเขาเลย28คะแนน ตอนนี้ถึงบ่ได้ผสมถึงสิเป็นหมันขายเนื้อกับบ่ขาดทุนเด้อค่ะ ตัวนี้ <laughs> ถ้าขายเนื้อกับบ่หลุด35คือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าเขาอ้วนพี่น้อง เนี่ยค่ะ ถึงบอกอะค่ะ ว่าถ้าเขาซื้องัวต้นทุนต่ำมาถึงมีปัญหาแบบถึงงัวมามีปัญหาอยู่กับเฮาบ่ว่าจะเป็นขาทกขาถอนส่วงสุดมดลูกออกเฮาสามารถขายในราคางัวเนื้อได้ถ้ามันอ้วนเฮาก็บ่ขาดทุนแค่มันอาจจะได้กำไรหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าวิธีการเลี้ยงของเฮานี่เฮากะ เลี้ยงแบบ ต้นทุนต่ำอยู่แล้ว ช่วงเนี้ยค่ะ แม่เราหน อยากซื้อหัวอาหารมาให้น้องเปากับน้องปีใหม่งัวงามเพิ่นกินเนาะค่ะเพิ่นย่านงัวเพิ่นโซบพี่น้องเอ้ยหญ้ามือละ3รถ <laughs> แม่เราเลี้ยงงัวเสียนิสัยแล้วค่ะ ช่วงเนี้ย เราให้กินแต่หญ้าเลยงัวบ่ยอมกินเฟียงเลยค่ะพอดีว่าเข่าหลายนั่นแหละก็เลยตัดเข่า น้ำบ่ทันมาเนาะค่ะก็เลยทำการตัดเข่าให้งัว โอเคค่ะ <coughs> เบิ่งยื้อกินน้ำเขาพี่น้อง อ้วนไข่อ่องป่อง ตัวนี้ค่ะ อ้วนแห้งกินดีค่ะ เบิ่ง อ้วนหลายก็ย่านท้องอืดย่านหยังแต่ว่ากะ หญ้าก็บ่ได้ถือว่าอ่อนแห้งหรอกค่ะ หญ้าเป็นแหวหมูซะส่วนใหญ่เนาะค่ะ โปรตีนก็บ่ได้ว่าสูงปานนั้น นี่ค่ะ นี่ อันนี้อิ่มแล้วพี่น้อง เฝ้าห้างหญ้าแล้วค่ะ อันนี้น้องปีใหม่ นี่ค่ะ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปจากทางช่องรายการค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
มันบ่เงินดอกหญ้ามันแก่ หญ้าได้เขียดเนาะ
หนูเป้า